แฮปปี้เบิร์เดย์ตาแฮปปี้เบิร์เดย์แฮปปี้เบิร์เดย์แฮปปี้เบิร์เดย์ทูยูและพ่อ <Am. S 3> พอ๋อมอเกิดพ่อเกิดวันที่สี่คุณตาเกิดวันที่สองแม่